สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก๊อตก็จะมารีวิวนะคะ กับตัวช่วยที่ทำให้ก๊อตเนี่ยผอมลงแล้วก็มีผิวใสผิวดีนะคะ กับตัวนี้เลยนะคะ นี่ L-Slimm Shape นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าตัวนี้เนี่ยมันทำได้ทั้ง Detox แล้วก็ block burn block burn เนี่ย block burn ยังไง block burn ทั้งแป้งแล้วก็ไขมันนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ใครที่ทานตัวนี้เนี่ยก็ยังจะมีผิวที่ใสขึ้นด้วย ใครเนี่ยที่แบบว่าสนใจอยากลดน้ำหนักแล้วก็มีผิวใสอีกด้วย ก็คือตัวนี้เลยเป็นตัวช่วยที่ดีเนาะ คือเม็ดเดียวคือได้ทั้ง 3 อันเลย และที่สำคัญเนี่ยตัวนี้เนี่ยมีส่วนผสมที่นำเข้าจากอเมริกาด้วย เพราะงั้นน่ะคุณภาพเกินราคาอย่างแน่นอน ใครที่สนใจอยากลองทานดูลองไปหาดูได้นะคะกับ L-Slimm Shape นั่นเองค่ะ
There's no tomorrow, go behind in this place. There's no space for fear or sorrow. Is it true that you want it? Then act like you mean it. With everyone watching, it's truth or dare, can you feel it? La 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 la.